สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่ร่วมศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้บุ บางอ้อจะขอนำเสนอพระกริ่งบุญบารมีของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ก็พระกริ่งเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นตำนานบทหนึ่งของพระกริ่งของวัดระฆังนะครับ ซึ่งพระกริ่งออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมในคลิป ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพูดถึงประวัติของพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ พระกริ่งบุญบารมีหลวงปู่นาควัดระฆัง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนื้อทองผสม พระกริ่งรุ่นนี้ได้จัดสร้างในวาระฉลองวันเกิดอายุครบเจ็ดรอบ หลวงปู่นาคท่านได้มอบหมายให้ศิษย์ที่ท่านให้ความไว้วางใจสร้างขึ้นมาสองชนิด โดยสร้างเป็นพระกริ่งปางสมาธิ และพระรูปเหมือนสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แล้วถวายนามว่าบุญบารมี โดยเฉพาะพระกริ่งที่ได้จัดสร้างให้มีการอุดกริ่งใต้ฐาน คว้านเป็นก้นถ้วย รอยอุดกริ่งค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นองค์พระกริ่งจึงไม่ติดขัด เสียงจึงดังกังวานชัดเจน หลวงปู่นาคได้ปลุกเสกตลอดทั้งปี ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วงเล็บ อายุ แปดสิบห้า ปี ท่านได้นำออกมาถวายแด่หลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอก เนื่องจากหลวงปู่นาคพื้นเพดั้งเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา นามสกุลมะเริงสิทธิ์ ซึ่งเป็นตระกูลเก่าดั้งเดิมตระกูลหนึ่งแห่งเมืองโคราช โดยเพื่อหาจตุปัจจัยสร้างเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมในวัดแจ้งนอก โดยมีหลวงพ่อคูณปลุกเสกให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อีกวาระหนึ่ง นับเป็นพระกริ่งยุคแรกๆที่หลวงพ่อคูณท่านปลุกเสก ที่น่าสะสมบูชาเป็นอย่างยิ่ง พระกริ่งบุญบารมีหลวงปู่นาค มีหลายสิ่งที่ได้พบเมื่อสัมผัสกับองค์พระมีหลายองค์ที่สัมผัสเห็นรัศมีด้วยตามนุษย์ แปลว่าท่านกระจายพลังออกมาอย่างประมาณมิได้ ตามคติเชื่อว่าการสร้างพระกริ่งจะช่วยในการรักษาโรคแล้วก็เป็นเรื่องชัยมงคลชัยชนะ วัฒนะชัยยะ คือวัฒนาเจริญขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นในทุกเรื่องทุกทางทุกทิศ อุปเทศการสร้างพระนี้ เหมือนปักหมุดแห่งโชคลาภสุดประมาณ เรียกบุญเก่าเสริมดวงบุญใหม่ เป็นแม่เหล็กทองที่จะดูดทองดูดความมั่งคั่งมั่นคง มั่งมี มาช่วยค้ำหนุนผู้ที่ได้ครอบครองยามมีปัญหา แก้ไขไม่ได้ ท่านว่าให้อาราธนาสวดพระคาถาชินบัญชร ยกองค์พระสั่นวนเป็นทักษิณาวัตรสามรอบ ทุกสิ่งจะแปรผันเป็นสิ่งที่ดีขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของพระกริ่งบุญบารมีรุ่นนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่า วิธีการดูพระเนี่ยเป็นยังไง รุ่นนี้เนี่ยของปลอมมีมานานแล้วนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง จะดูที่ผิวมีความเก่ามีอายุเนี่ยอาจจะดูยากหน่อยเพราะของปลอมก็มีอายุแล้วเหมือนกัน นะ คือต้องเข้าใจว่าพระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากหลวงปู่นาควัดระฆังก็ร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกด้วย ดังนั้นเนี่ยในช่วง ยุคหนึ่งพศหนึ่งนะครับ ที่หลวงพ่อคูณ มีการนิยมเล่นหากันนะครับ ก็จะเลยจะมีการทำปลอมออกมานะครับ ในวัตถุมงคล หลายๆรุ่นจริงๆก็ของหลวงปู่นาคก็ก็ถือว่าเป็นได้รับความนิยมเหมือนกัน แล้วก็มีการปลอมเหมือนกันแหละ พูดง่ายๆคือพระในวงการที่มีความนิยมนะครับ ก็จะมีปลอมกันออกมานะครับ แต่จริงๆก็ยังดูกันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ต่อไปจะองค์ทางซ้ายเนี่ยคือองค์แท้ที่สีทองทองนะครับ องค์ทางขวาที่เหมือนทองแดงรมดำก็จะเป็นองค์เก๊ อ่าผมจะให้ดูองค์แท้ก่อนนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยว่าดูยังไงองค์แท้ ก็ ลองดูผิวพรรณนะครับ จริงๆพระกริ่งรุ่นนี้เป็นพระกริ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่า ดูพระวรากายท่านแบบ ล่ำแล้วก็แบบดูน่าเกรงขาม แล้วผิวนี่สุดๆเลยครับ เห็นแบบ เหมือนเป็นทองจริงๆเลยครับ เห็นไหมครับ สวยมาก งามมาก เดี๋ยวให้ดูก้นครับ ปึ๊บ โอเค อ่า นี่ครับก้น คือพระจะถ่ายยากหน่อยเพราะว่ามีความเป็นประกายนะครับ ทีนี้เรา ลองมาดูของเก๊กันบ้าง มาเลย อันนี้ให้ดูภาพคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ของเก๊ ของเก๊เนี่ยมีทำกันมานานแล้ว เพราะเก่งรุ่นนี้เนี่ยก็ก็เล่นกันแพงมานานแล้ว เพราะว่า มียุคที่ คือไม่เรียกยุคที่ก็ไม่ได้ คือหลวงพ่อคูณ ราคาขึ้น นะครับ ก็ พระรุ่นนี้ก็ตามประวัติก็ได้ถูก นำไปมอบให้หลวงพ่อคูณ ท่านปลุกเสกเหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่นแรกๆของท่าน ดังนั้นเนี่ย ราคาก็เลยขยับขึ้นตาม ความนิยมของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ก็ทีนี้ มาดูกันเลยดีกว่าว่าแท้เก๊เนี่ย ดูยังไง นะครับ ขออนุญาตเริ่มจากองค์แท้นะครับ จริงผมมีกฎอยู่แค่ห้าข้อเองสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้ครับ ก็ยังดูง่าย เพราะว่าความฝีมือก็ยังก็ยังไม่เจอนะครับ แต่หลังจากพูดหลังจากคลิปนี้ออกไปผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อันแรกนะครับ พระพักตร์วรกายก็จะ แบบดูอวบดูล่ำนะครับ ลองดูครับ คือ เห็นไหมครับ องค์พระจะดูหนาดูล่ำ นะครับ ช่วงกว้างเนี่ยที่ผมหมายถึงนะครับ ความล่ำของท่าน เห็นไหมครับ นั่น พระ พระพักตร์ก็จะล่ำอย่างเงี้ยครับ มองดูด้านหลังก็ล่ำนะครับ ก็คือมีพระกริ่งบางที่บางรุ่นก็ก็จะดูแบบผอมๆนะครับ แต่อันเนี้ยดูล่ำสะใจมาก เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ งดงามมากศิลปะ ต่อไปก็ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองที่อยากให้สังเกตก็คือการเก็บตะไบ คือต้องเข้าใจว่าพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นการหล่อบล็อกประกบหน้าหลังนะครับ แล้วเกิดรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ แต่เนี่ยเราแทบไม่เห็นเลย เห็นนิดนึงเนี่ยตรงตรงพระศกเนี่ยครับ เพราะว่ามีเม็ดเม็ดอยู่เนี่ย ช่างก็เลยน่าจะเก็บตะไบได้ลำบากนะครับ ก็จะเห็นรอยนิดๆเนี่ยครับ ที่ตรงแถวพระศกนะครับ หรือพระเกศานั่นแหละครับ นี่เรามาดูอีกฝั่งนึงเนาะ จะเห็นว่าเนี่ยด้านข้างเนี่ยแทบไม่เห็นรอยรอยตะเข็บเลยนะ เพราะตะไบเก็บเรียบร้อยมาก จะเห็นแค่พระศกเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็เห็นตรงระฆังนิดเดียวแต่นิดเดียวจริงๆนะ นี่คือแบบ สุดยอดฝีมือระดับช่างครูจริงๆนะครับ ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าเออของวัดระฆังเนี่ยก็จะมี คิดว่าคงเป็นแบบช่างที่มีฝีมือมากนะครับในการทำนะครับ ก็คงอาจจะคล้ายๆกับของวัดสุทัศน์อะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นช่างชุดเดียวกันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ ต่อไปข้อสามนะครับ ก้นของพระจะเป็นก้นถ้วย เห็นไหมครับคำว่าก้นถ้วยคืออะไร เนี่ยถ้าเอาแบบไปวางเรียบๆ เห็นไหมครับ ก็จะเว้าลงไปเหมือนถ้วยอย่างเงี้ยครับ อ่า เห็นไหมครับ วางให้ดู ปึ๊บ ตรงกลางจะเว้าเป็นถ้วยลงไป เนี่ยนะครับ ครับ และนี่ก็คือข้อดีของการดูเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเป็นก้นถ้วย ถ้าหากว่าเป็นถ่ายรูปเนี่ย เราอาจจะไม่รู้ว่าเออเป็นเว้าลงไปคำว่าก้นถ้วยคืออะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่เป็นคลิปเนาะก็ดูง่ายหน่อย ทีนี้อีกอันนึงก็คือรอยอุดกริ่งครับ อันนี้อุดกริ่งจะใหญ่ แต่องค์นี้เนี่ยเก็บรอยตะไบ ดีมากจนผมมองแทบไม่เห็นอะแต่ก็มีลางๆอยู่เห็นไหมครับ เห็นเนื้อโลหะที่ต่างกันไหมครับ ครับที่ผมวงให้ดูนั่นแหละครับ ก็บางทีก็เป็นอุดเป็นสีอื่นก็เคยเห็นนะครับ ก็ ในเรื่องสีของแผ่นที่อุดเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นข้อยุติอะไร ครับแต่ว่าองค์นี้สีแบบสีเดียวกันก็เลยมองยากหน่อย ครับ อันนี้ของแท้นะครับ ทีนี้ ข้อสี่เนี่ยคือกริ่งจะดังกังวาน ผมจะหยุดพูดให้ลองฟังเสียงนะครับ อ่าเนี่ยครับ เสียงกริ่งก็จะประมาณนี้ จะดังชัดมาก นี่คือกล้องผมมีตัวหนีบอยู่นะครับ เสียงยังชัดขนาดนี้ ก็ ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้าเนี่ย ข้อสุดท้ายแล้วก็คือ เนื้อ กระแสของพระเนี่ยครับ เนื้อโลหะเนี่ย จะเป็นเนื้อทองผสมตามที่ ประวัติได้กล่าวไว้นะครับ เห็น เห็นไหมครับ ถ้าส่องด้วยกล้องเนี่ยจะเห็นแบบ กระแสเนื้อที่ไม่เข้ากันเนี่ยนะครับ อยู่แบบกระจายทั่วทั้งเนื้อเลย ดูแล้วแบบแบบ ส่องมันงดงามมาก เนี่ยครับ จะเห็นว่า เป็นเนื้อที่แบบผิวที่เหมือนสีไม่เข้ากัน สีแบบต่างกันชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นสายพระหล่อพระกริ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะรู้ว่าเกิดจากการที่มวลสารมีชนวนนะครับ ชนวนโลหะหลายๆชนิดมาผสมกันนะครับ ทำให้ บางโลหะเนี่ยก็ไม่สามารถผสมเข้ากันได้ด้วยอุณหภูมิจุดหลอมเหลว หรือว่าความหนาแน่นของตัวมวลสารเองก็ตามนะครับ ทำให้เกิดเป็นแบบรอยจ้ำๆอย่างเงี้ยครับ ส่องมันส่องเพลินอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ได้แบบเป็นพระกริ่งแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนแบบเนื้อทองเหลืองล้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเนื้อโลหะล้วนเนี่ยก็จะมีมวลสารเดียวกันเนื้อแบบเนียน อันนั้นก็จะส่องแบบธรรมดา แต่เนี้ยจะเพลินตาเลย เพราะว่ามวลสารที่แตกต่างกันนะครับ นะครับ แล้วแถม ยังมี การปลุกเสกจากหลวงปู่นาคที่มีวิธีการปลุกเสกที่แบบอัศจรรย์แล้ว เนี่ยตามที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวไว้นะครับ ท่านเสกตั้งหนึ่งปี แล้วยังมาให้หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เสกอีกหนึ่งปี ผมว่ากริ่งรุ่นนี้เนี่ยคือแบบเป็นสุดยอดตำนานของพระกริ่งของวัดระฆังจริงๆ อีกองค์หนึ่งเลยครับ ที่น่าใช้ที่น่าเก็บสะสมมาก ผมแนะนำว่าสายตรงควรจะมี นะครับ เอานอกเรื่องไปเยอะ ก็ อันเนี้ยเห็นไหมครับเป็นเนื้อทองผสมเนี่ยครับ ผมพยายามจะส่องให้ดูหลายๆจุดจะได้ ชินตากันนะครับ คือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะหยิบออกมาเท่าไหร่ เพราะว่ากลัว ผิวทองจะหายไปนะครับ ก็อันนี้เนี่ยรอยตะไบที่บอกว่าเก็บดีมากเลยนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย รอยตะไบละเอียด สองนี่แทบไม่เห็น รอยตะเข็บเลยนะครับ ให้ดูการเก็บ ผิวที่ก้น เนี่ยครับ การเก็บที่แบบ ฝีมือชั้นครูครับพูดเลย มองไม่เห็นเลยแทบเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่ครับเห็นแค่โลหะที่ต่างกันนิดเดียว แต่ถ้าใครอยากเห็นรอยอุดกิ่งชัดๆก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมลงไว้นะครับที่เป็นองค์เดียวๆ ก็อันนี้ก็จะเห็นอุดกิ่งชัดหน่อยสำหรับองค์นั้น ก็ต่อไปเป็นเรื่องของพระเก๊มั้ง พระเก๊เนี่ย ทำมานานแล้วเข้าใจว่าแบบ ตั้งแต่ยุคที่แบบราคาขึ้นช่วงยุคหลวงพ่อคูณพระราคาขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ก็มีรุ่นนี้ออกมาแล้ว ก็ ของเก๊เนี่ยเขาถอดพิมพ์จากของแท้อีกทีหนึ่งพระก็เลยจะดูแบบหดๆเห็นไหมครับ เพราะว่าร่างกายที่เคยล่ำพระพักตร์ที่เคยล่ำก็ ก็หดลง เห็นไหมครับ เม็ดพระศพอะไรไม่มีความเหมือน ถ้าใครแม่นพิมพ์เนี่ยก็จะง่ายหน่อยเนี่ยครับพระพักตร์นี่แบบ ผอมเลย ครับด้านข้างก็จะดูว่าความหนาน้อยลง เยอะนะครับ จริงๆนอกจากเรื่องของความล่ำแล้วเนี่ย พระก็หดแล้วก็รายละเอียดความคมชัดต่างๆก็หายไปนะครับ หายากนิดนึงพอดีฉากดำและพระดำ อ่า นี่แหละครับ อ่านี่น่าจะโอเคกว่า ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับความกว้างของหัวไหล่ความหนาขององค์พระเนี่ยกลายเป็น ผอมเหมือนพระกิ่งทั่วๆไปนะครับ ต่างกันเยอะ เดี๋ยวตอนท้ายผมท้ายของคลิปเนี่ยผมจะลองเอาสององค์มาเทียบด้วยกันเลยจะได้เห็นชัดๆแต่เดี๋ยวตอนนี้ ให้ดู รายละเอียดของพระเก๊ไปก่อนนะครับ ก็ข้อต่อมาก็คือ การเก็บตะไบ นะครับ บล็อกกับประกบยังไม่เท่ากันเลย เนี่ยครับ ระฆังนี่มองไม่เห็นเป็นรูประฆังแล้วเพราะว่าเป็นพระถอดพิมพ์มาก็เลยความคมชัดก็เลยหายไป เนี่ยครับ แล้วก็เห็นรอยตะไบกิ่ง รอยโทษทีครับรอยตะเข็บของพระกิ่งเนี่ยของพิมพ์เนี่ยอยู่ เนี่ยครับ ไม่มีความเรียบร้อย เข้าใจว่าเขาถอดพิมพ์มาอีกทีหนึ่งก็เลยก็เลย รอยนี้ก็เลยแบบ ไม่ประกบไม่เสมอเห็นไหมครับเนี่ยครับ ต่อไปก็เรื่องก้นครับ ก้นจะเรียบ เห็นไหมครับ ถ้าวางวัสดุผิวเรียบนี่ก็เรียบเลย แนบ นะครับ เรียบกริบ แล้วก็รูอุดกิ่งเล็กเห็นไหมครับเล็กเหมือนพระกิ่งทั่วไปครับขนาดแบบพระกิ่งทั่วไป บางองค์ที่เห็นก็อุดโคดนะไปเลยก็มี โคดนะโคดอุมีหมดครับ ทีนี้เสียงของกริ่ง เอ๊ไม่ได้ยินฮะ มันแต่มันคือเสียงกริ่งแบบพระกริ่งทั่วไปนะครับ ขอให้ ทุกท่านเข้าใจตรงกันว่าเป็นเหมือนแบบพระกริ่งทั่วไปอ่ะเพราะว่าเขาเอากริ่งธรรมดามาอุดเป็นเม็ดกริ่งธรรมดานะครับ ก็ข้อต่อไปก็คือเนื้อพระ เนื้อพระเป็นออกทองแดงบางองค์ก็เป็นทองแดงรมดำบางองค์ก็เป็นทองแดงเลย ก็แต่ว่า ตามประวัติการสร้างเนี่ยบอกชัดเจนว่าเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ก็อันนี้ก็ ค่อนข้างชัดเจนเนาะแยกได้ด้วยตาเปล่าเลยแหละ แต่ถ้าใครไม่รู้ประวัติแล้วก็ไม่เคยเห็นของแท้ก็จะเห็นอายุของพระก็อาจจะ คิดว่าใช่นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ เป็นของแท้นะครับ ความคมชัดของเม็ดเกสรบัว ก็ไม่มี ตัวกลีบดอกบัวก็ไม่มี ระฆังก็ดูแบบ บิดเบี้ยวไปเลย เนี่ยครับ เห็นไหมครับระฆังก็เบี้ยวไปเลย ก็ทั้งหมดก็เป็นธรรมชาติที่แบบบ่งบอกได้เลยว่าพระองค์นี้เก๊แน่นอน ทีนี้ เราลองมาดู เทียบกันเลยดีกว่าองค์แท้กับองค์เก๊ ผมว่าน้อยคนที่จะ ที่จะให้ดูแบบ ละเอียดขนาดนี้แต่ว่าผมอยากให้ทุกท่าน เป็นพระหลวงปู่นาควัดระฆังจริงๆนะครับ มันจริงๆพระเล่นง่ายมากเลย เป็นพระที่น่าสะสมน่าเช่าหามาก ยิ่งประวัติการสร้างยิ่งอะไรเนี่ยครับยิ่งชัดเจนเนี่ยเห็นไหมครับพระกิ่งหดเลย ขนาดหดลงไปเยอะเลยนะเดี๋ยวผมเทียบกันชัดๆอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับพระหดไปความสูงไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เพราะว่าของเก๊เขาใช้วิธีการถอดพิมพ์ มาทำใหม่แล้วก็ รายละเอียดพระก็หดรายละเอียดต่างๆก็ขาดหายนะครับสังเกตชัดๆก็คือที่กลีบบัวที่เกสรบัวแล้วก็ระฆังด้านข้างอันนี้จะชัดเจน ระฆังด้านข้างเนี่ยเวลาประกบก็จะไม่ค่อยตรงนะครับแล้วก็ บิดเบี้ยวมองแทบไม่รู้ว่าเป็น เป็นระฆัง แล้วก็ เม็ดเกสรดอกบัวเนี่ยของแท้ก็กลมเป็นเม็ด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 เลยครับเม็ดเกสรดอกบัวคือหมายถึงว่าระหว่างองค์พระกับฐานบัวนะครับ แล้วก็กลีบดอกบัวก็รายละเอียดไม่มี เนี่ยครับ แปลวหายไป แต่ถ้าใครจำความล่ำหน้าขององค์พระได้ก็ก็ดูตรงนั้นก็จบแล้วเหมือนกันครับ ไม่ได้ยากอะไร อันนี้ซูมให้ดู เนี่ยครับกลีบดอกบัว รายละเอียดหายไปเลยเห็นไหมครับ ยิ่งเม็ดเกสรดอกบัวนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย รายละเอียดพวกนี้มันถอดพิมพ์ยาก ก็ ของเก๊ก็เลยทำได้ไม่เหมือนนะครับ เนี่ย ดูไม่ยาก ทีนี้ ดูที่ระฆังครับ เห็นไหมครับ ของแท้นี่ระฆังแบบชัดเจน ของเก๊นี่ดูแบบงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไร เพราะว่าพิมพ์ที่ประกบมันมันเบี้ยวครับ ทีนี้มาดูอีก จุดสำคัญก็คือก้น ก้นของแท้ต้องเป็นก้นถ้วยนะครับแล้วก็ มีรูอุดกิ่งใหญ่ เพราะว่าตามประวัติที่บอกครับท่าน ท่านใช้เม็ดกริ่งขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ก็เลยต้องเปิดรูคว้านใหญ่หน่อย เปิดรูกริ่งใหญ่หน่อยอุดกิ่งก็เลยใหญ่ นะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยก็เป็นอุดกิ่งเล็ก ครับ ของแท้ต้องก้นถ้วย ของปลอมเป็นก้นเรียบนะครับแล้วก็อาจจะมีอุดเรียบอย่างนี้ครับแล้วก็เคยเห็นแบบอุดเป็นตัวอุดนะอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ของแท้ยังไม่เคยเห็นที่เป็นก้นเรียบเลยนะครับ ผมก็ ส่วนใหญ่จะเป็นก้นถ้วยนะครับ เนี่ยครับอุดกริ่งก็จะใหญ่อันนี้ดูจากสี แต่เผอิญตรงนี้เก็บเรียบร้อยหน่อยก็จะมองเห็นยากหน่อย อ่าแต่ของเก๊เนี่ยชัดเจนว่ามันอุดกิ่งเล็ก นี้ ต่อไปก็คือ เนื้อ พอตามประวัติการสร้างนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองผสม ก็จะเป็นเนื้อทองผสมที่แบบมีชนวนจากหลายที่หลายวัดครูบาอาจารย์หลายวัด ต้องเข้าใจว่าพระกริ่งเนี่ยอุปเทศการสร้างเนี่ยครับก็คือว่า เป็นการรวมพระยันชนวนยันแผ่นจากขยันหลายๆที่รวมกัน ของแท้จะเป็นเนื้อทองผสมเนี่ยของปลอมก็จะเป็นแบบ ทองแดงลมดำอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแท้ เนื้อเปล่งอย่างกับทองอะผมแบบ ชอบมากเลยรุ่นเนี้ย อันนี้ของเก๊เนี่ยมีการทำคราบน้ำมนต์ด้วย อ๋อ ครับ ทีนี้ก็มาถึงเสียงกริ่งนะครับ นะครับ เสียงกริ่งก็เลยดังกังวาน ส่วนของเก๊เนี่ยก็เป็น <laughs> ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินหรอก ก็จริงๆก็คือเป็นเสียงกริ่งแบบกริ่งเล็กๆทั่วไปนะครับ เสียงเบาๆ อันนี้ก็ไม่ได้ยินเลย ก็แทบไม่ได้ยิน คือเสียงไม่ได้เข้ากล้องเลย <laughs> พยายามเขย่าแล้ว แต่ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเป็นเสียงพระกริ่งทั่วไปนะครับ ก็ จบลงแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับ วิธีการแยกแท้เก๊ของพระกริ่งบุญบารมีหลวงปู่นาควัดระฆัง หรือ อ่าแล้วก็มีหลวงพ่อคูณปลุกเสก ผมว่าพระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายหลวงปู่นาค ควรมีไว้ครอบครองทุกคนนะครับ ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าทั้งเรื่องชนวนมวลสาร อุปเทศในการทำพระกริ่งเนี่ยก็จะมีหลายอักขระยันต์นะครับ ลงในแผ่นยันต์แล้วก็หลอมรวมเป็นองค์พระนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่าเป็นหนุนดวงกลับดวงอีกนะครับ ก็ ยังมีการปลุกเสกจากหลวงปู่นาคถึงเวลาหนึ่งปี แล้วก็ยังมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกอีกหนึ่งปี แล้วก็ยังมีเรื่องอุปเทศของพระกริ่งนะครับ ซึ่งเชื่อว่าใช้ในการรักษาโรคนะครับ แล้วก็ตามข้อมูลนะครับที่ท่านบอกว่าหากจะ รู้สึกดวงตกอยากหนุนดวงอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เขย่าพระกริ่งบนทักษิณาวาสามรอบนะครับ แล้วก็อธิษฐานอีกนะครับ ป้องกันคุณไสยต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าดีทั้งเนื้อทั้งพิธี ทั้งอุปเทศการสร้าง ผมว่าไม่มี อะไรที่ ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระกริ่ง บุญบารมีหลวงปู่นาครุ่นนี้แล้วครับ อยากให้ ทั้งสายตรงสายอ้อมเพื่อนที่ สนใจในสายนี้ได้มีพระแท้พระดีไว้ใช้กัน ก็สำหรับวันนี้บุ๋มบางอ้อก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับ ก็หากมีสิ่งใดผิดพลาดไปก็บุ๋มบางอ้อขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีครับ